ว่าไม่จริง นี่เมื่อวานนี้นะครับทาง บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนก็ได้ออกเอกสารชี้แจงนะบอกว่าตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อบางสำนักที่นายแพทย์บุญวนาสินได้กล่าวพาดพิงถึงการจัดการวัคซีนขององค์การเภสัชกรรม ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัด ขอเรียนชี้แจงว่าทางบริษัทรู้สึกเสียใจที่ข้อความดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงขององค์การเภสัชกรรม จึงกราบขออภัยมาณที่นี้และขอเรียนว่า มิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรมแต่อย่างใด นะครับ
อืม <chuckles>
นี่ นะอันนี้คือ ยอมรับแล้วว่าที่ไปให้ข่าวแบบนั้นเนี่ยเสียใจมากเลยเพราะมันมากระทบกับภาพลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรม
แปลว่าที่ให้ข่าวไปมันไม่จริงไง
ไม่จริงคือถ้าจริงก็จะไม่มีหนังสือฉบับนี้ออกมา
อืม ค่ะ
ผมเสนอแบบนี้ คือเวลาไปสัมภาษณ์แล้ว ผู้ที่ถูกพาดพิงเขาเสียหายเนี่ยนี่จะเจอบ่อยเมื่อก่อนยุคยังไม่มีโซเชียลคุณนยาจะเห็นนะ
ค่ะ
ทำหนังสือพิมพ์เนี่ย เวลาด่าเขาออกหน้าหนึ่งนะสื่อชอบไง
อืมอืม
ออกหน้าหนึ่ง
ค่ะ
เวลาชี้แจงไปซื้อพื้นที่โฆษณาเล็กๆอยู่หน้าใน
อยู่หน้าใน คนไม่ค่อยสนใจ
นะนะ
อืม
เนี่ยแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยดีเราเห็นเราเลยเอามาอ่านให้ว่าโอเคเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะองค์การเภสัชกรรมเขาไม่ได้เรียกค่าหัวคิว
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาด คนที่หน่วยงานที่เนี่ยเขาเลยต้องออกมาชี้แจงขอโทษเลย
แล้วเนี่ยออกแถลงการณ์อย่างนี้ใครจะสนใจอ่ะ
เนี่ยตัว
ก็ในเมื่อคุณไม่ให้สัมภาษณ์กับทางรายการทีวีเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เออเนี่ยออกมาตัวหนังสือเด็กก็ปิ้นไม้ผมเนี่ยนะตัวทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็ตามไม่ค่อยดีอ่านอยู่นั่นนะ
อืม อ่า อ่า
แล้วถามว่าคนทั่วไปจะรู้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
นะฮะ
ค่ะ